มันดี
มันดีกว่า
กว่า
ที่
ที่
คิด
มันได้ยินเสียงอ่ะมันได้ยินเสียงอ่ะ
แล้วมึงให้มันใบ้ทำไมตั้งนาน <laughs> โอเคสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พวกเราดูมันดินะครับผม แม่อยู่ชัดแบบนี้สีเสื้อโดดๆแบบนี้ เป็นแทนกู ผมหลงเลยนะฮะวันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นไงเราไม่พูดเยอะใช่ป่ะ
จริงป่ะครับเนี่ยพี่
มีเกมสนุกแน่นอนถ้าพี่เป็นพิธีกรนี่คือฮาสนุกแน่นอน
โอ้ย ฮาเลยใช่ไหมพี่
อยากเล่นแล้วเหรอ
เล่นเลยไหมครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนยังไม่อธิบายเกมเลยเกมนี้ชื่อเกมว่าเกมทายคำเป็นเกมที่ฮิตที่สุดณเวลานี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไวยพจน์เพชรพฤกษ์
ไวยพจน์เพชรพืชไวยพจน์เพชรพัฒน์
เออ
แต่ว่าเกมนี้ต้องเล่นเป็นคู่เอานิวมาคู่พี่มา
เฮ้ยไม่ใช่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 
เฮ้ยอ๋อโชว์ลืมโหเป็นพิธีกรไม่เอางี้ง่ายๆเลยคู่นี้ โอเคป่ะเราจะได้ง่ายๆเกมทายคำเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ให้กับคู่ละหนึ่งอย่างคือหูฟัง
ครับโอเคครับ อืม
อย่างเช่นสมมติเราให้ทายคำคำหนึ่งโดยแบ่งออกเป็น2โหมดโหมดหนึ่งคือโหมดอาหารอีกโหมดหนึ่งคือโหมดเพลง
โอ้
นึกออกป่ะเดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันใครเลือกใครได้ชนะได้เลือกแต่ว่าอีกคนนึงเหมือนแบบห้ามพูดออกมาฟังแล้วคือใบ้ให้อีกฝั่งนึงเหมือนอ่านปากแล้วตอบกันแค่นั้นเลย
ได้ได้ โอเค
ชนะไม่ได้ของรางวัลแต่แพ้เนี่ยมีบทลงโทษหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที
คือถ้าชนะก็ไม่ได้อะไร
ทำไมอ่ะ คือมันเป็นความสนุกของพี่ไงก็แบบเป็นน้องใหม่เอ้ยเผื่อแฟนคลับยังไม่รู้ชื่อไงเพราะว่ายังไม่ดังกันนี่ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อใช่ใช่แย่แล้ว
แนะนำตัวหน่อยไม่ใช่พวกเรากูเนี่ยใครดัง
<laughs>
เชิญคนแรกครับผม
ครับสวัสดีครับชีมนะครับ
นี่ตบมือด้วยตบมือให้ตัวเองด้วยเป็นไงล่ะ นี่คนที่สองครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนิวนะครับ
ไอ้มือไม้อ่อนมือไม้อ่อนฮะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับผม
ไปฮะ นี่เริ่มมีประสบการณ์ครับผมมาคนนี้
สวัสดีครับชื่อเนทครับ สวัสดีครับพี่ดูครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย ได้ครับผมเอาชนะไปเถอะไปชนะเลย
ครับผม เอาเหรอ
โอเคเดี๋ยวให้ตัวแทนออกมาเป่ายิงฉุบนะเพื่อเลือกโหมดมี2โหมดนะอาหารกับเพลง
เพลง
ชนะได้เลือกก่อนนะ เป่าเดียวจบนะเป่ายิงแล้วปุ๊บมาเลยนะไม่ชุบชูนะเป่ายิงปุ๊บออกเลย
ได้ครับ
โอเคพี่ส่งสัญญาณเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบเป่ายิง ชุบเอ้
เฮ้ย
ย
คอนอีกก็ไม่เล่นแล้วนะ
ขอนอีกขอนอีกนี่ไม่ได้แล้วนะ
มั่นใจปะ
เอาโหมดอาหารแล้วกันครับ
โหมดอาหารสองแสดงว่าทีมนี้จะเป็นโหมดเพลงเอ้านิวร้องเพลงเพราะยิมชอบร้องเพลงไหมผมอ๋อชอบเต้นด้วยนี่ก็น่าจะแบบฟังเพลงบ่อยฮะ
อยากเห็นนะครับเต้นโชว์หน่อยได้ปะ
เต้นโชว์เฮ้ย
เออ
ส่งนี้ ขอสักแดนหนึ่งสัก
เออสัก
step หนึ่ง
step หนึ่งพี่ขอ
สักนิดนึง
เออขอเพลงประกอบไหมครับ
ชอบนะไม่มี sound ไม่ส่งอะไรคนนี้เต้นเก่งคนนี้ร้องเพลงเพราะขอสักหนึ่งท่อนเพลงอะไรก็ได้จัดไปฮะ
นี่นะ
3 2
สองหนึ่ง
ไป ไปละ
ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้
โอ้โห โอ้ย
ว
สุดจริง
ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง
โอ้โห
ครับ
เฮ้ย
ไม่ปิด
หยุดก่อน
รายการเลยครับ
ไม่ได้แล้วจริงๆเขาโชว์มาแล้ว หมดอาหารทำอะไรได้บ้างดีกว่าทำอะไรได้บ้าง
กินเก่ง
กินเก่ง
กินเก่งครับกินเก่ง
ฟังงั้นเดี๋ยวค่อยไปโชว์ตอนเล่นเกมแล้วกันโอเคแล้วทีมไหนจะเล่นเป็นทีมแรก
ได้ครับ
เอางี้ทีมเราดีกว่าเพราะทีมเราได้เลือกหมวดก่อนทีมเราเล่นทีมแรกแล้วกัน
ให้ อ๋อโอเคได้ครับ
โอเคไหม โอเคครับขออุปกรณ์นะฮะเปิดเพลงของทั้งสองหูฟังให้กับน้องเลยครับ พร้อมแล้วนะฮะหมวดแรกคือหมวดอาหารนะครับทุกคนคำใบ้แรกคือ
เอาเลยยัง
เอาแล้ว โดนไป
ถ้วย
ถ้วยมา
ลูกอม
อุ้ยมีลูก
เปลี่ยนได้ปะ
อ่ะเปลี่ยน พูดได้เลยพูดคำได้เลย
พูดได้เหรออ๋อ แกงไตปลา
ฮะ
แกงไตปลา ข้ามข้าม
แกงอะไรแล้วไม่เดี๋ยวก่อน
แกงไตปลา
แกงไข่
แกง
แกงไข่ปลา
แกงแกงไตไต
แกง
ไตไตปลา แกง
หัวใจปลา
แกงไตปลา
ที่หัวใจ
แกงไต
แกงไตปลา
แกงไตปลา
หนึ่งครับ
สปาเกตตี้
ฮะ
สปาเกตตี้ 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 สปาเกตตี้
สปาเก
สปาเกตตี้
ตตี้อ๋อ
โอ้โห
คิดมาเอาผ่านเหรอ ข้าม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 
ไม่อีกเหรอข้ามเลยเหรอไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้
ข้ามข้ามข้าม ข้ามอีกข้ามอีก ข้ามอีกพี่
ข้ามอีก
น้ำพริกนรก
ฮะ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกนรก
น้ำพริกนรก
นรก น้ำพริกนรก
2 คะแนนครับ2 คะแนน
ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัด
ต้มยำ ข้าวผัดต้มยำทะเล
ข้าวผัดต้มยำ
ทะเล
ฮะ
ทะเล
ทะเล
เออ
อ๋อ
รวมเป็น
ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวผัดต้ม
ข้าวผัดขี้เมา
ได้โอเคได้
ข้ามข้ามข้ามพี่
ค่ะ
โห ข้ามพี่ข้ามข้ามข้ามมันยากเกินมาก
เป็นเรื่องหมดก่อนแล้ว
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
ฮะ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
โอ้โห
เย็นตาโฟเย็นตาโฟ เย็นตาโฟเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
เส้น
โอเคกูให้อันนี้
เส้นใหญ่ ข้ามข้ามข้ามพี่
ทีมงานนับคะแนนด้วยนะฮะ
ทอดมันปลากาย
หน่อไม้
ทอดมันทอดมัน
หน่อไม้ผัด
ทอดมันทอดมันทอดมัน
ข้าว
ทอดมันทอดมันปลากาย
ข้ามเถอะข้ามให้
ข้าวผัดสับปะรด
ข้าวผัด
สับปะรด
พริกนรกพริกนรก
สับปะรดข้าวผัด สับปะรดสับปะรดสับปะรด
สับปะรด
ข้าวซี่โครงข้าวซี่โครงหมูย่าง
ข้าวผัดอีกแล้วเหรอ
ข้ามยากครับ
เอ้า
ไม่ได้ครับ ข้าวมันไก่ทอด
ข้าวผัด
ข้าวมันมัน
เป็นไรครับ
ข้าวผัดไก่ทอด
ข้าวมัน
ข้าว
ข้าวมันมันมัน ข้าวมันไก่ทอด
มัน ข้าวมัน
ข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมัน
ข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ตอน
ข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ทอด
เออ
อ๋อ
ข้าวขาหมู
ข้าว
ขาหมู
ขาหมู
เออเนื้อล้วน
ฮะ
เนื้อล้วน เนื้อล้วน
เนื้อลวน
เนื้อล้วน
เนื้อลวน
ไม่เอาหนัง
เนื้อ
ฮะ
โอ้
โคตรยากอ่ะ
ผมเอาจริงนะจากการที่ผมเป็นพิธีกรนะผมเข้าใจอย่างนึงคือเน็ตเป็นเด็กนอกคือบางทีคำว่าเนื้อล้วนอะล้วนมันบางที
ผมคิดว่าใบ้ตอนแรก
accent มันเอาไม่ออกประก
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
บกับเหมือนไอซีมาก จริงๆอยาก7คะแนนนะ7คะแนน
จาก
โอ้เกือบ 20เกือบ20กว่าถ้าคะแนนผิดขอโทษด้วย
100
ด้วยกฎกติกาเมื่อกี้ผมบอกว่า2นาทีขอเปลี่ยนเป็น3นาทีเพราะว่ามันยากมากเมื่อกี้คือเราจับไป3นาทีนะเพราะว่าทีมนู้นเขาแบบคือมันค่อนข้างยากอ่ะผมเลยเปลี่ยนเวลาเป็น3นาทีบท เกมที่2ของทีมเราก็คือบทก็คือเป็นเพลงนะฮะพร้อมยังโอเคโอเค Are you okay 3นาที1 2เริ่มครับ
กอดกอด กอด
กอด
สุดท้าย สุดสุดสุดท้าย
กอดสุดท้าย
กอดสุดท้าย
เอ้ ยโหทีมนี้ของจริงฮะ
มันมันมัน มัน
มัน
มันดี
มี
ดีดี
มันดี
มันดีกว่า
กว่า
ที่
ที่
คิดคิดคิด
มันได้ยินเสียงอ่ะมันได้ยินเสียงอ่ะ
แล้วมึงให้มันใบ้ทำไมตั้งนาน <laughs> โอเค เอาละครับเมื่อกี้มีการปรับเปลี่ยนกติการอบครับเพราะว่าน้องยิมเป็นคนซื่อสัตย์มากๆนะฮะไม่สมควรอยู่ดูมันดิครับผมเพราะว่าเมื่อกี้น้องได้ยินน้องเลยบอกไม่เอานั้นเริ่มกันใหม่นะครับ3นาทีพร้อม1 2 3ไปเริ่ม
แค่แค่ แค่ แค่
โดนแล้วแค่โดนแล้วมึงทีเนี้ย
แค่ ข้ามครับ
ข้ามเลยครับมาแรก
กี่เหตุผล กี่
กี่
โอ้ข้าม2ครับผม
กี่เจอเจอ
มอง
เจอเจอ เจอเจอ เจอ
เจอ
เจอแต่
จับมือ
เจอแต่
เจอแต่
คน
คน
ใจร้าย ใจ
ใจร้าย
เจอแต่คนใจร้ายใจร้ายใจแบบร้าย
เสียดาย
ได้แล้ว
เอาได้แล้วเหรอ
โอ้โห ไม่เอาเพลงภาษาอังกฤษ
ไม่เอาไม่เอาครับ
หัวใจหัวใจไม่ฟัง
หัวใจ ไม่ฟัง
ไม่ฟังหัวใจไม่ฟัง ความเงียบความเงียบเงียบ
ความ เทียบ
ความเงียบ
ความเทียบ
คือ
คือ
คำตอบคำตอบเออใช่ไหม
คำตอบ ความเทียบคือคำตอบ
เออ
โหยาวจัง มัน
มัน
ดีกว่า
ดี กว่า
ที่คิด
ที่คิด
ให้หน่อยให้หน่อยโหอันนี้ง่ายว่ะ
ก้มก้ม
ก้ม
ก้มต่ำต่ำก้มต่ำ
ก้มต่ำอ๋อ
เออ
ทำไมทำไม
ต่อไป
ทำไมต้อง
ต่อไปต่อไป
ทำไมต้อง ต้อง ทำไม
ต่อไป
ทำไมต้อง
ต่อ ต่อไปต่อ
ขวัญ
ขวัญ
ขวัญขวัญเอ่ยเอ่ย
ขวัญ ขวัญเคย
เอ่ยขวัญ
ขวัญ
มา
มาขอคนเขือมาขอคนเขือมา
มา
ขวัญเอ้ยเคยมาเอาได้แหละให้มัน
ดึงดึงดัน
ดึงดึง ดัน
ดันดึงดัน ภาวนา
ภาวนา
เออ
ภาวนา
ภาวนา
โอ้ยเพลงง่ายกว่า
กอด
กอด
กอดได้
ได้
ไหม
ไหม
กอดได้ไหม
กอดได้ไหม
อีก อีก
ขีด
อีก
กี
อีกนานไหม
กีดกันไหม
อีกนานไหม
เอ้ยเวลา9คะแนนเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมาว่ะทีมนี้
ยอมกันเนี่ย
พร้อมแล้ว3 2 1มาครับเพลงแรก
ถ้า
ฮะ
ถ้า
ช้า
ถ้า
ช้า
เธอ
ถ้าเธอ
รัก
ถ้าเธอรัก
ฉัน
ถ้าเธอรักฉัน
จริง
ถ้าเธอรักฉันจริง
โอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โห ครับ มัน
ไปมัน
มัน
มัน
คง
ฮะ
คง
มันโกหก
มันคง
มันหก มันอะไรอะ
ปลอบปลอบ
ปอบ
หลา
ปอบรัก
หลา
ปอบไร
หลา
ปอบหรอปอบ
บอก บอก
บอก
ตอนนี้
บอกตอนนี้อยากได้กี่ครั้ง
ถูกแล้ว
พอแล้ว
อะไรนะไม่มีนอนแล้ว
อ๋อหนาว
เหงา
เหงา
ถูกไหม เหงา
เหงา
โอ้โหยากเข้า
เหงาเลย
เหงาแหละ
แล้วแต่
เหงาแหละ
แล้วแต่
แหละแหละ
แล้วแต่ อะไร
ภาวนา
ภาวนา
นอก
โลก นู่น
นอก
นอก
โอ้โหโอ้โหจาก
นอกจากชื่อฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหมนอกจากชื่อฉัน
ไม่ได้
นอกจากชื่อฉัน
เออใช่ใช่โอ้ยโหจัด
ดึง
ดึง
ดัน
ดึงดัน
ถูก
โลมา
โลมาปัดโลมาเกยตื้น
โลมา
โลมาไม่ใช่ปลา
โอ้โหไอ้มันรู้ถูก
โอเค ความรู้สึก
ความรู้สึกความรู้สึกจริง ความจริง
ความรู้สึกที่
ความรู้สึกที่
เปลี่ยน
ความรู้สึกที่เปลี่ยน
นี่
ที่นี่
ไม่นี่
ที่
นี่
ที่นี่ ก็ที่นี่ไง
นี่
ที่นี่ ตรงนี้
โอ้โห ไม่
ไม่
อยู่
ไม่เอา ไม่อยู่
ใน
ไม่อยู่ในใจเธอ
ใน
ไม่อยู่ในใจ
ในใน
ใจฉัน อะไรวะ
พูด
พูด
อะไร
พูดอะไร
ก็เชิญ
พูดอะไรเรื่องของเธอ
หมดเวลาหมดเวลาเฮ้ยแต่ว่าเน็ตเก่งนะรอบนี้เก่งโลมาไม่ใช่ปลาแม่งตอบโลมาเกยตื้น เอาแล้วครับผมราว2ของนิวกับยิมนะครับผมเป็นโหมดอาหารนะฮะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 เริ่ม
เปาะเปี๊ยะทอด
อ้าวเริ่มแล้วเหรอ
เออใช่
ปอเปี๊ยะทอด
ฮะ
เปาะ
ปอ
เปี๊ยะ
เปียปอเปี๊ยะ
ทอด
ทอดปอเปี๊ยะทอด
1 คะแนนครับ
เป็ดย่างน้ำผึ้ง เป็ด
เห็ด
เป็ด
เป็ด
ย่าง
ย่าง
น้ำผึ้ง น้ำ
น้ำ
ผึ้ง
ผึ้ง น้ำผึ้ง
2 คะแนนครับ
น้ำผึ้ง
ต้มข่าไก่
ต้ม
ข่า
ข่า
ไก่
ไก่
นิวเก่งเว้ยนิวมา3แล้วฮะ
ปู
บลู
นิ่ม
บลู
นิ่ม
ลีฟ
นิ่ม
ลีฟ
ปูนิ่มผัด
ปูนอ๋อปูนิ่มผัดผงกะหรี่
โอ้โหของจริง4 คะแนน
ไก่
ไก่
ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดผักบุ้ง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหินมะพานต์ม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
โอ้โหของจริง5
สตอผัดบุ้งผัดกุ้ง สตอผัดกุ้ง
สตอ
ผัด
มัน
กุ้ง
กุ้ง
สตอผัดกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
สตอ
สตอ
ผัด
ผัด
กุ้ง
กุ้ง
ได้แล้ว
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ไข่แดง ไข่แดงเค็ม
ปลาหมึกราด
ปลาหมึกผัดไข่แดงเค็ม
ไข่เค็ม
ปลาหมึก
ปลาหมึกผัด
ผัด
ไข่เค็ม
แดง ไข่แดงไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็ม
เก่งด้วย
ปลากระพง
ปลากระ
ปลา
บู
กระพง
ปลา ปลา
กระพง กะ
ปลากระ
กะกระพง
สบู่
ปลากระพง
ปลาเพลง
หมูกรอบ
หมู
กรอบ
กรอบ
คั่วพริกเกลือ
ผัดพริกคั่วพริกเกลือ
คั่วพริกเกลือคั่วพริกเกลือเกลือ
ต่อ
เอา
ปลาไข่ชุบแป้งทอด
ปลา
ไข่
ไก่
ไข่
ไข่
ชุบแป้งทอด
ปลาไข่ชุบแป้งทอด
โอ้โห
วันนี้ชอบกิน
กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น
โอเคหมดเวลาเอาง่ายๆนะไม่ต้องนับฮะทีมนี้ ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะว่าสองคนนี้เก่งมากผมขอนิดนึงเลยทีมนี้นะ
คนอ่านโคตรเก่งเลย
ไอคนเก่งนี้ไม่ใช่ไอยิมนะไอนิวนี่เก่งมากเลยแล้วลำพังใบให้ตรงยังไม่ถูกเลยมันยังพูดไม่ค่อยถูกอ่านหนังสือยังติด โอ้โหจริงๆเกมนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเอกฉันท์มากนะฮะเกมทายคำทีมน้องนิวกับน้องยิมเป็นฝ่ายชนะครับผม นี่ดีใจด้วยนะฮะ
ดีใจมาก
อย่างที่บอกฮะเกมนี้สอนให้เรารู้อยู่2อย่างนะครับข้อแรกนะฮะเสียงแหบข้อที่2หูหนวกนะ รู้สึกไงบ้างฮะสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับลุ้นดี
สนุกใช่ไหมเฮ้ย inner ความสนุกมันไม่ได้แบบนี้สนุกอ่ะ
อุ้ยสนุกมากพี่โอ้โหแบบไม่เคยเล่นเลย
สนุกเดี๋ยวมีถ้าสนุกแบบนี้เดี๋ยวมีเกม เก็บด้วยเก็บด้วย
เจ็บคอ
ก็เกมทายคำนี้ก็มาเขาเรียกไงเล่นสนุกๆให้กับแฟนๆติดตามพวกเราเนาะยังไงก็ฝากติดตามน้องๆ gen ใหม่ด้วยน้องๆใหม่ของเราในดูมันดินะครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆอ้อนหน่อยอ้อนคนมาดูคนละสัก3วิ
พี่ครับทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
โอเคอ่ะไปครับคนที่สองอ้อนแม่ๆหน่อยอ้อนแม่ๆหน่อยครับเป็นยังไงได้
อย่าลืมติดตามดูมันดิกันเยอะๆนะครับ เจมรอดูอยู่นะครับ
เรารอดูหรือเขารอดูเราเขารอดูเราอ่ะเขินไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ผมชอบความนี่ดูคนนี้ดีกว่านี่
โอ้ ชอบโอเค
เฮ้
ขอเปลี่ยนท่าเปิดตัวแบบเย่เอาท่าอื่นบ้างแบบเท่ๆ
ชอบก็ขอให้แม่ๆผู้น่ารักทุกคนนะฮะก็
ครับ
ขอให้มาดูเราเร็วๆแล้วก็ดูเยอะๆกันด้วยนะครับ
มาดูเร็วๆคลิปยังไม่ออกเลยมาดูเร็วๆอ่ะคนสุดท้ายมาหล่อๆเลย
ก็มาดูความน่ารักของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
สั้นๆกันแล้วโอเคขอบคุณนะครับเราไว้ติดตามกันนะครับผมบ๊ายบาย